การชมผู้หญิงที่ญี่ปุ่นเนี่ยบางทีเขาจะเรียกว่าเซคุฮาระนะคะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรช่วงนี้นะคะ สมัยเนี้ยเนาะสมัยใหม่เนี่ยนะคะเขาจะ concern เกี่ยวกับเรื่องการคุกคามทางเพศเนาะของผู้หญิงเนาะผู้ชายแบบไปทำให้รู้สึกไม่สบายใจอะไรนะคะ เขาบอกว่าการที่ฝ่ายหญิงเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจอ่ะก็ถือว่าเป็นเซ็กคือฮาระแล้วก็คือเป็น sexual harassment นะคะอืมเพราะอย่างนั้นเนี่ยการที่คุณลุงที่ทำงานเนี่ยมาชมสาวๆที่ทำงานว่าเอ้ยวันนี้แต่งตัวน่ารักจังเลยอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเซ็กคือฮาระได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เขารู้สึกว่า uncomfortable นะคะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้องมาทักแบบว่าอะไรเงี้ยเขาเขาชมแท้ๆนะคะแต่ว่าเหมือนว่าเขาคิดไปอีกหลาย step นะคะดูหลายๆบริบทเนาะเพราะอย่างนั้นเนี่ยส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นเขาก็จะไม่ชมคำว่าคาวาอิไปซะเลยนะคะ เพราะว่ามันกลัวโดนนะคะ กลัวโดนว่าแบบเออจะเป็นปัญหาเรื่องแบบว่าเซ็กคือฮาระหรือเปล่าสำหรับคนไทยที่มาทำงานที่ญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหานะคะรู้สึกว่าไม่สบายใจกับเอ่อเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือว่าใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะเราโดนคุกคามอยู่หรือเปล่านะคะ เราสามารถไป report กับ เอช อาร์ ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนเป็นการบอกไว้ก่อนเฉยๆว่าเอ๊ะมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะแบบนี้โอเคหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าเอ่อ เอช อาร์ เขาเห็นว่าเอ้ยมันดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เขาก็จะมีการตักเตือนโดยรวมนะคะ เขาไม่ได้จะไปเจาะจงบอกคนนั้นที่เขามาทำให้เรารู้สึกไม่ดีนะคะ แต่ว่าเขาจะบอกโดยรวมกับทั้งบริษัทหรือว่าแปะป้ายประกาศนะคะบริษัทที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มีชื่อเสียงเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้บริษัทของตัวเองเสียชื่อ เพราะอย่างนั้นเนี่ยเขาจะพยายาม take care ความรู้สึกของพนักงานนะคะ ไม่งั้นจะเกิดการ complain แล้วก็ภาพลักษณ์ของบริษัทก็เสียได้